เรียบร้อยมาก
เหมือนท่านเจ้าคุณไหม เหมือนสมัยท่านเจ้าคุณไหม
เหมือน
เอ้า วันนี้กับพี่น้อยไม่มาถ่ายรูปเหรอ
พี่ปอ
โอ้นี่ลืมเอาฟันมา
มือมือดิ
เอาอีกแล้ว
ไม่เป็นไร
อายอ่ะไม่มั่นเลยอ่ะ
จะเอาไหมล่ะ
ค่ะ
ไม่มีกล้าเลยไม่มีกล้า
ไม่ได้ไม่ได้เราต้องคีป
อันนี้ก็มานะ แต่งตัวเหมาะเข้าวัดจริง
ขอโทษนะคะวันนี้ไม่ได้ให้ถ่ายรูปตอนเช้า
ไม่เป็นไร พอ
โอ้โหถ้าคือถ้าจะส่งตา
อันนี้ออกแนวไม่เรียบร้อย
คือถ้าจะส่งตาขนาดนี้แล้วก็พี่ก็ใจละลายนะเว้ย
เออ
ไม่เห็นฟันนะ
ๆไม่เห็นไม่เห็นโลก
ไม่กล้ายิ้มไม่กล้ายิ้มไม่กล้ายิ้ม
ไม่ไม่ยิ้ม
ฟันเข้า
ไม่สวยเลยอ่ะไม่ยิ้มไม่ไม่สวยเลย
อืม
เนทไม่สวย
ยิ้มธรรมดา
ไม่สวยเลยไม่สวยเลยวันนี้ไหนเนี่ยไหนลองยิ้มดิ
แต่ใส่เรื่องมันจะเรียงสวยไง
เนี่ยยิ้มแบบมุมปากอ่ะ
เดี๋ยวไม่ใส่ไม่ถอด
แน่
<laughs> กำลังจะถ่ายอ่านอีกแล้ว ไอ้ตูดหมึก
พี่พัดมาจากระยองมาหาเนสอะวันเนี้ย
ดูดูพี่ พี่พัดมาจากระยองแล้ว
เดี๋ยวแกมาเดี๋ยวแกนั่งอยู่
เขาแบบ
นี่ไงอ่านเลย
หรอ
เป็นอะไรอยู่
เขามางานบวชอ่ะ
มันกันบุตรแอนเลยเนี่ย
เอ้ยสวยละสวยละเห็นเห็นฟันนิดนึงสวยละ
เออ
พี่เนเมื่อวานนี้โอเคป่ะ
อะไร
ยางนก
โอ้ย
แบบ
เพราะมันมีที่เดียวไงเหรอ
โอ้เฉยมันเยอะมากเลยนะ
ไม่วันหลังเนี่ยก็ไปสั่งเขาไง
นี่เองพัดมีไหมบอกกับในฝั่งไหน
เออนั่นแหละนั่นแหละเออเออเหมาะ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 
เออมันจะได้ดูเป็นไอ้นี่หน่อยนะ
เอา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 เก็ตเออเก็ตเลย
เออ
ยุคไหนวะเนี่ย
หันทางนี้ด้วยดิ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อยากเห็นข้างล่างนะข้างล่างมันไม่รอนะ
ทางนี้ด้วย
ตัวเองอาหันมาข้างนี้นิดนึงเออ ไอ้ยะ เบย
เอ้ยอย่าเพิ่งนะค้างไว้ก่อนนะ
ค้างไว้ค้างไว้เดี๋ยวเอากล้องเทปก่อน
เออ
องค์จนจน
ขอขอขอกล้องนี้หน่อย
รองเท้าก็เข้าเข้ากับชุด
โอเค
รองเท้าเข้าเนาะ
เฮ้ยอย่าเห็นเท้าดิ
อย่าถ่ายรองเท้าอย่าถ่ายรองเท้า
อ่ะมองไม่เจอ
กล้องเทพด้วยนี่กล้องเทพอ่ะกล้องเทพเนี่ย
เน็ตเน็ตนี่กล้องเทพตรงตรงนี้หน่อย
นี่กล้องเทพเนี่ย
เน็ตเน็ตนะกล้องเทพหน่อยแถวเนี้ย
เดี๋ยวกัน
มาเทพนานจังเลยวะ
ตื่นเต้น
เอาบ้าบ้ามาละคนข้างหลังก็จะไป โอ้ยอะไรวะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วคนใหญ่คนโต
ใครอ๋อ
โอ้คนใหญ่คนโต
ดูดิมีอยู่แต่ลางานดูกัน
เออ
นกบางที่ดังก็บอกแล้ว
ทางนี้ด้วย
อืม อืม
เปลี่ยนท่าละมุนไป
ไม่ทันว่ะ
พี่หลังทำงาน
แป๊บนึงนะคะ
หรอ
ร้อน
เขาลงแป้ง
ชุดนี้มันเก็บความร้อนเนี่ย
อืม
หลวงพี่ออกเนี่ย
เหมือนพี่ยังไม่ยังไม่ยังจำวัดอยู่เลย
เข้าชาญอยู่
เอาค่ะค่ะ
โอเค เขาใส่เป็นพี่กู๊ดแล้วกล้องแล้ว
เออกูลงไอจีแล้ว
เอาแป้งไม่ถ่าย
หาปากกว้างเลยนะ
กูจะแกล้ง
ตื่น
เอ้า
ไบร์ท
ตั้งแต่ตีสามตื่นตั้งแต่ตีสามแล้วสาม
ดีเลย นี่คิดจะไม่ให้ได้กลับใช่ไหม
ฟันสวยเนาะ ฟันสวยเลยเนาะ
ไม่เอาไม่สวย
เฮ้ยจริงจริงจริงๆเมื่อเมื่อกี้นี่หัวเราะแล้วเออเออเออ
ไม่น้องยังไม่มั่นใจ
จริงจริง
ใครใครหัวเราะน้อง ถ้าเนสใส่อะเนสฟันจะเรียงสวยไง อันนี้มันจะเป็นซี่แบบ
อ๋อ
ไม่เสมออ่ะเออ
คือเห็นใช่ไหม คือมัน
เปล่าจ้ะ นี่น่ารัก
น่ารักใช่
เต็มปากตลอด วันนั้นก็สลัดได้ไปสอง
เออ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 
อะไรนะพี่ดาวว่าไงนะ สลัดปลาที่พี่ดาไปให้อร่อยไหมสลัดทูน่าโอเคไหม
โอ้ ไอ้วันนั้นกล่องใหญ่ใช่ไหมคะอร่อย
ใช่ใช่
อร่อยหมดเลยกินหมดเลยเมื่อวานนะมีอะไรในตู้เย็นกินหมดเลย
ผลไม้กระป๋อง
ไม่มีของจะกินหรือเปล่า
ผลไม้กระป๋องก็กินหมดแล้วเหรอ
หมด
ผลไม้กระป๋องหมดแล้วเหรอเนี่ย
ขอโทษนะคะ
เฮ้อเฮ้อ
โอ้โหฮะรวดเร็วมากอะพี่ปอ
ผลไม้กระป๋อง ใครวะ